สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้
เดินหน้าสร้างรั้วชายแดน ปกป้องคนไทย
ความเป็นมาของปัญหาระหว่างชายแดนไทย สถานการณ์และแรงกดดัน เริ่มต้นเลย เรามองย้อนกลับไปถึงบริบทของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อเกิดเหตุความตึงเครียดและปะทะในแนวชายแดนหลายจุด สร้างแรงกดดันให้ฝ่ายความมั่นคง ต้องหามาตรการเสริมแนวป้องกันอย่างจริงจัง
ใช่ครับ โดยเฉพาะในปี 2568 ได้มีรายงานว่ากองทัพไทยได้อนุมัติงบประมาณสำหรับการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชา ระยะเริ่มต้น 5.1 กิโลเมตร บริเวณหลักเขตแดนที่ 50-51 จังหวัดสระแก้ว ด้วยงบ 6.5 ล้านบาท ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นในสื่อมวลชนหลายสำนัก ว่าเป็นการเดินหน้าของกองทัพไทยในการเสริมความมั่นคงชายแดน ภายใต้สถานการณ์ที่มีการล้ำเขต และความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดน
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่งบ 6.5 ล้านบาทเท่านั้นที่เป็นจุดเริ่มต้น การสร้างรั้วชายแดนของไทยในครั้งนี้ มีจุดประสงค์หลายด้าน ประกอบด้วย การแสดงอำนาจอธิปไตยชัดเจน แสดงให้เห็นว่าไทยมีการควบคุมพื้นที่ชายแดน ลดช่องทางการลักลอบ หรือการล้ำเข้าเขตแดนโดยไม่ชอบ ปรับภูมิประเทศให้เหมาะสมสำหรับการตรวจตรา เป็นนกลไกเสริมมาตรการทางยุทธศาสตร์ เช่นกล้อง CCTV ระบบตรวจจับ และกำลังทหาร ที่สำคัญคือต้องทำในจุดที่ไม่มีข้อพิพาทแนวเขตแดนมากนัก เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิ์หรือเสี่ยงกระทำให้เกิดข้อโต้แย้งทางระหว่างประเทศ
และในแง่ของความขัดแย้ง ไทยและกัมพูชาเคยมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่มาจากการตีความแผนที่สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส ซึ่งในหลายจุดไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน สร้างความเข้าใจคนละแบบระหว่างสองฝั่ง ในปี 2565 ก็มีรายงานว่ากัมพูชาอ้างว่าเขล้ำเข้ามาในเขตไทยราว 200 เมตร ขณะที่ไทยยืนยันว่ามีข้อมูลหลักฐานทางแผนที่ และกำลังจะยกเรื่องไปที่คณะกรรมการทวิภาคี หรือ Joint Border Committee หรือ JBC เพื่อหารือร่วมกัน
แนวทางการสร้างรั้วชายแดน จุดเริ่มต้นแนวปฏิบัติและวิธีการ ทีนี้มาดูรายละเอียดเชิงปฏิบัติกันว่า การสร้างรั้วชายแดนจะทำอย่างไร และเริ่มจากจุดไหน ในเบื้องต้นกองบัญชาการกองทัพไทยได้กำหนดว่า การสร้างจะเริ่มในจุดที่ไม่มีปัญหาพิพาทแนวเขตแดนก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง โดยเริ่มที่ 5.1 กิโลเมตร บริเวณหลักเขตแดนที่ 50 ถึง 51 ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยงบ 6.5 ล้านบาท
ใช่ครับ จุดที่เลือกมักเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ เอื้อให้ทำรั้วได้ง่าย หรือไม่มีชุมชนหนาแน่น และขอบเขตแนวเขตเป็นที่ยอมรับร่วมกันระหว่างสองฝ่าย ไม่เป็นจุดพิพาทหลักปะทะโดยตรง
วัสดุที่ใช้เบื้องต้นอาจเป็นรั้วลวดหนาม เสริมฐานคอนกรีตหรือลวดลายพิเศษที่ยากต่อการพรากหรือทำลาย ในส่วนที่ต้องการความแข็งแรงมากขึ้น อาจใช้โครงเหล็กหรือโครงสร้างเสริม แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่จริง และงบประมาณที่จัดสรร
การปรับพื้นที่และการเตรียมงานก่อสร้างต้องมีการสำรวจภูมิประเทศก่อน เช่น ต้องปรับถนนเข้าออกให้สามารถนำเครื่องจักรเข้าไปได้ ซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่า หลังปรับปรุงถนนแล้ว คาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างแนวรั้วประมาณ 1-2 เดือน ในจุดที่เริ่มต้น
นอกจากนี้ยังจะต้องมีระบบสนับสนุน เช่น จุดตรวจ จุดเฝ้าระวังเสริม ระบบกล้องวงจรปิด ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับ และทีมเดินลาดตระเวนต่อเนื่อง เพื่อให้รั้วไม่ใช่แค่องค์ประกอบทางกายภาพเพียงอย่างเดียว
ประเด็นสำคัญอีกประการคือ การอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยทหาร หน่วยความมั่นคง และหน่วยงานในพื้นที่ในการเข้าถึงรั้ว รวมถึงการบำรุงรักษาในระยะยาว ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วปล่อยทิ้ง และยังมีการชี้แจงจากกองทัพว่า การสร้างรั้วจะทำตามแผนที่หลัก1ต่อ 50,000 เท่านั้น และไม่ทำเฉพาะบางจุด หรือเลือกทำเฉพาะพื้นที่ ซึ่งเป็นข้อชี้แจงเพื่อยืนยันให้ประชาชนรับรู้ว่า เป็นการดำเนินการแบบเป็นระบบทั่วแนวชายแดน ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง
ข้อดีที่คาดหวัง ความมั่นคง สิทธิไทย และการป้องกัน เรามาดูจุดแข็งหรือผลดีที่คาดหวังกัน เพราะถ้าไม่มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจน คลิปหรือรายงานของเราก็อาจดูเป็นการเสนอเพียงฝั่งเดียว ข้อดีหลักๆ ที่ฝ่ายความมั่นคงให้เหตุผลมีหลายประการ 1. แสดงอธิปไตยและควบคุมพื้นที่ชายแดน รั้วช่วยบ่งชี้เขตแดนชัดเจน ลดช่องทางการลักลอบ หรือการล้ำเข้าเขตแดนโดยไม่ชอบ 2. เพิ่มช่องทางการลักลอบและไอ้การตรวจตรา 3. เสริมแนวทางทางยุทธศาสตร์เช่นกล้อง CCTV ระบบตรวจจับและกำลังทหาร ที่สำคัญคือต้องทำในจุดที่ไม่มีข้อพิพาทแนวเขตแดนมากนัก เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิ์หรือเสี่ยงกระทำให้เกิดข้อโต้แย้งทางระหว่างประเทศ
และในแง่ของความขัดแย้ง ไทยและกัมพูชาเคยมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่มาจากการตีความแผนที่สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส ซึ่งในหลายจุดไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน สร้างความเข้าใจคนละแบบระหว่างสองฝั่ง โดยเฉพาะยุคที่มีปัญหาการเป็นการต่อสู้ดันรักความธรรมโรง และในปี 2565 ไทยเองก็ต้องเริ่มส่งรายงานว่า กัมพูชาอ้างว่าเข้ามาในเขตไทยราว 200 เมตร ขณะที่ไทยยืนยันว่ามีข้อมูลหลักฐานทางแผนที่ และกำลังจะยกเรื่องไปที่คณะกรรมการทวิภาคีร่วมกัน
ข้อแรกคือ ผลกระทบต่อชุมชนริมชายแดน บางพื้นที่มีชุมชนอยู่ใกล้แนวเขต ถ้ารั้วตั้งอยู่ในจุดที่ส่งผลต่อการเดินทาง เข้าออก หรือการดำรงชีวิตของคนในพื้นที่ อาจทำให้เกิดอุปสรรค นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเรื่องสิทธิชุมชนท้องถิ่น เช่นสิทธิการเดินทาง การทำมาหากิน การเข้าออกพื้นที่เกษตรกรรม หรือทรัพยากรธรรมชาติที่อาจถูกรั้วตัดแบ่ง
ในมุมมองระหว่างประเทศ อาจมีความตึงเครียด หากฝ่ายตรงข้ามมองว่าการสร้างรั้วเป็นการขยายอำนาจ หรือเป็นสัญญาณของการเตรียมใช้กำลัง ยิ่งในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทมาก่อน อาจกระตุ้นให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์วิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาปี 2025 ที่มีการปะทะในหลายจุด และมีประชาชนได้รับผลกระทบ ทั้งเสียชีวิต บาดเจ็บ และอพยพออกจากพื้นที่ หรือในกรณีที่ด่านชายแดนถูกปิดชั่วคราว ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนและเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างมาก
ตั้งแนวคิดให้มั่นคง หลังจากที่เราดูที่มาของปัญหา แนวทางปฏิบัติ ข้อดี และข้อกังวลแล้ว บทที่ 1 อันนี้ตั้งใจให้ผู้ฟังเห็นภาพรวมว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องมองเรื่องการสร้างรั้วชายแดนเป็นเรื่องเร่งด่วน
ใช่ครับ เพราะเมื่อมีแรงกดดันทั้งจากการล้ำเขต ความตึงเครียดระหว่างรัฐ และความจำเป็นในการปกป้องอธิปไตย ประเทศไทยจึงต้องหาแนวทางที่ผสมผสานระหว่างการใช้กำลังเบา การเจรจา และเครื่องมือทางกายภาพอย่างรั้วชายแดน
เราพูดถึงแนวคิดและเหตุผลที่กองทัพไทยเดินหน้าสร้างรั้วชายแดน ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ฟังลงลึกสู่ภาคสนามที่มีการดำเนินงานจริงในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ข้อมูลล่าสุดจากกองบัญชาการกองทัพไทยระบุว่า ปัจจุบันได้เริ่มการสร้างแนวรั้วในหลายจังหวัดชายแดน เช่นสระแก้ว สุรินทร์ ศรีสะเกษ นราธิวาส และเชียงราย โดยลำดับความสำคัญขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงด้านความมั่นคง และการลักลอบข้ามแดน
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะจังหวัดสระแก้ว ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาก เพราะเชื่อมต่อโดยตรงกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ที่ผ่านมาเกิดเหตุคนลักลอบเข้าเมืองจำนวนมาก ทั้งแรงงานผิดกฎหมาย สินค้าลักลอบ รวมถึงยาเสพติด กองทัพภาคที่ 2 ได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนและกรมศุลกากร เพื่อดำเนินงานเชิงรุกในการป้องกันชายแดนและสร้างรั้วถาวรในบางพื้นที่ครับ
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วย เช่น กล้องตรวจจับความร้อน เซ็นเซอร์ตรวจการเคลื่อนไหว และโดรนลาดตระเวน เพื่อให้แนวรั้วไม่ใช่เพียงสิ่งกีดขวาง แต่เป็นระบบตรวจจับอัจฉริยะที่สอดประสานกับกำลังทหาร
ฟังดูแล้วรั้วชายแดนในยุคใหม่นี้ไม่ใช่แค่ลวดหนาม แต่เป็นแนวป้องกันผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและกำลังคน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางความมั่นคงสมัยใหม่ของหลายประเทศ เช่น เกาหลีใต้ อิสราเอล และสหรัฐอเมริกา ที่ใช้แนวรั้วผสมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมแบบเรียลไทม์ครับ
เสียงจากภาคสนาม ความรู้สึกของชาวบ้านชายแดน
แต่ในขณะเดียวกันเสียงจากประชาชนชายแดนก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ทีมข่าวของคุยโลกวันนี้ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในอำเภออรัญประเทศ ซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่ก่อสร้างแนวรั้ว หลายคนบอกว่าพวกเขารู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเมื่อเห็นทหารเข้ามาดูแลพื้นที่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ปะทะข้ามแดนเมื่อต้นปี ซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชน
หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเล่าว่า ทุกคืนก่อนหน้านี้เรานอนไม่ค่อยหลับ เพราะบางทีก็มีเสียงปืนดังมาจากฝั่งโน้น พอมีรั้วและทหารมาเฝ้าเราก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาก
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยทั้งหมด บางคนในพื้นที่เกษตรกรรมใกล้แนวชายแดน บอกว่ารั้วอาจทำให้พวกเขาเข้าถึงพื้นที่เพาะปลูกได้ยากขึ้น ต้องเดินอ้อมหรือขออนุญาตผ่านจุดตรวจทุกครั้ง ซึ่งทำให้เสียเวลาและเพิ่มภาระในชีวิตประจำวัน
นี่คือความจริงที่รัฐต้องหาทางปรับให้สมดุล เพราะความมั่นคงของชาติต้องไปพร้อมกับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยกองทัพยืนยันว่าจะมีการเวนคืนพื้นที่เท่าที่จำเป็น และหากมีผลกระทบต่อชุมชน จะมีมาตรการชดเชย และทางเข้าออกที่เหมาะสม
เสียงจากกองทัพ ความมั่นคงต้องมาก่อน
ในมุมของกองทัพเองพลเอกชูชาติ ผบ.ทสสได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ชายแดนคือเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ หากปล่อยให้ถูกล่ำ วันหนึ่งเราอาจเสียทั้งดินแดนและศักดิ์ศรี การสร้างรั้วไม่ใช่เพื่อข่มใคร แต่เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยมีสิทธิและหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินของตัวเอง คำพูดนี้สะท้อนแนวคิดของกองทัพที่ต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และย้ำว่าการสร้างรั้วไม่ได้มีเป้าหมายทางการเมือง แต่เป็นภารกิจตามหน้าที่รัฐที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของชาติ
ส่วนพลตรีภานุเดชผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาซึ่งรับผิดชอบชายแดนด้านตะวันออกกล่าวต่อเทิมว่า เราทำในพื้นที่ที่มีข้อตกลงแนวเขตชัดเจนเท่านั้น และมีคณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชากำกับดูแลทุกขั้นตอน ดังนั้นไม่มีทางที่รั้วนี้จะเป็นการละเมิดดินแดนของใคร โดยมีการตั้งเป้าว่าหากโครงการระยะแรกประสบความสำเร็จ จะขยายผลต่อไปอีกหลายร้อยกิโลเมตร ทั่วแนวชายแดนที่มีความเสี่ยง รวมถึงชายแดนไทยเมียนมาและไทยลาวในอนาคต
มุมมองจากนักวิชาการและนักยุทธศาสตร์
ซึ่งน่าสนใจมากครับ เพราะถ้ามองในภาพรวม นักวิชาการด้านความมั่นคงบางคนเห็นด้วยกับแนวทางนี้ โดยให้เหตุผลว่าการสร้างรั้วคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยที่ประเทศต้องมี เพื่อแสดงการควบคุมพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม
รศ.ดร.กิติศักดิ์ พุทธสกุล จากสถาบันความมั่นคงและยุทธศาสตร์แห่งเอเชีย ได้ให้ความเห็นว่า ทุกประเทศในโลกมีรั้วเขตแดน แต่สิ่งที่ทำให้ต่างกันคือจุดประสงค์ ถ้าใช้เพื่อรักษาความสงบและป้องกันภัย มันคือสิ่งจำเป็น
แต่ถ้าใช้เพื่อแสดงอำนาจ มันอาจกลายเป็นเชื้อไฟของความขัดแย้งได้
ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มองว่าการสร้างรั้วอาจช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาความปลอดภัยระยะยาว หากระบบตรวจจับและลาดตระเวนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะจะลดการใช้กำลังคนลงได้มาก แต่ก็เตือนว่ารัฐควรลงทุนในระบบบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ไม่เช่นนั้นรั้วที่สร้างด้วยงบหลายล้านบาท อาจเสื่อมสภาพในเวลาไม่กี่ปีครับ
ภาพรวมของงบประมาณและแผนงาน ตามเอกสารงบประมาณปี 2568 ของกองบัญชาการกองทัพไทยระบุว่า มีการจัดสรรงบสำหรับโครงการเสริมแนวชายแดน และปรับภูมิประเทศ รวมกว่า 420 ล้านบาท ครอบคลุมทั้งการสร้างรั้วถาวร จุดตรวจ กล้อง และถนนยุทธศาสตร์ โดยในระยะเริ่มต้นโครงการรั้วชายแดน จัดดำเนินการ 4 เฟส รวมระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ชายแดนด้านตะวันออก และมีแผนจะขยายต่อไปอีก 300 กิโลเมตร ในภาคเหนือและภาคใต้ในอนาคต
ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาระบบเฝ้าระวังแบบ Smart Border ไทย ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับโลกครับ
ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ภายใต้เงารั้วชายแดน
อย่างไรก็ตามในมุมระหว่างประเทศ การสร้างรั้วนี้ก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทางการทูตอยู่ไม่น้อย แม้กองทัพไทยจะยืนยันว่าทำเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีข้อพิพาท แต่ฝั่งกัมพูชาบางส่วนมองว่าไทยกำลังขีดเส้นใหม่ โดยไม่แจ้งเตือน
แต่ทางการกัมพูชาเองก็ออกแถลงการยอมรับว่าการสร้างรั้วในพื้นที่ที่มีข้อตกลงร่วมกัน ถือเป็นสิทธิ์ของไทย และไม่ถือว่าเป็นการละเมิด แต่ขอให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลล่วงหน้าในจุดที่อ่อนไหว มีรายงานว่ารัฐบาลทั้งสองประเทศ เตรียมตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อสำรวจแนวเขตที่เหลืออยู่กว่า 30%ซึ่งยังไม่มีการปักปันอย่างเป็นทางการ รวมถึงประสานงานด้านเศรษฐกิจชายแดน เพื่อไม่ให้กระทบต่อประชาชนสองฝั่ง
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ รั้วที่สร้างขึ้นไม่จำเป็นต้องกลายเป็นกำแพงแห่งความไม่ไว้วางใจ แต่สามารถเป็นเส้นแบ่งที่ปกป้องทั้งสองฝ่าย หากมีการสื่อสารและทำงานร่วมกันอย่างโปร่งใส
และนี่คือจุดสำคัญที่สุด ที่นักการทูตไทยย้ำเสมอว่า ประเทศไทยต้องการชายแดนแห่งสันติ ไม่ใช่ชายแดนแห่งการแบ่งแยก มองไปข้างหน้า การป้องกันเชิงรุก และยุทธศาสตร์ระยะยาว
เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นได้ว่าการสร้างรั้วชายแดนไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่คือการปรับระบบความมั่นคงของชาติให้ก้าวทันโลก ในอนาคตรั้วเหล่านี้จะถูกเชื่อมกับระบบ AI ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์และระบบฐานข้อมูลกลางของศูนย์ความมั่นคงไซเบอร์แห่งชาติ เพื่อให้สามารถตรวจสอบภัยคุกคามได้ล่วงหน้า
พูดได้ว่าจากรั้วลวดหนามธรรมดาในอดีตกำลังพัฒนาเป็นรั้วอัจฉริยะ ที่ทำงานร่วมกับโดรน ดาวเทียม และระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ในการป้องกันชายแดน ภาพจริงและความหวัง บทที่ 2 นี้เราได้เห็นแล้วว่าการสร้างรั้วชายแดน ไม่ใช่เรื่องของกำแพงเหล็กและคอนกรีต แต่คือเรื่องของคน เทคโนโลยี และความร่วมมือระหว่างประเทศ
ใช่ครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของกองทัพไทยที่ต้องการปรับตัวสู่ความมั่นคงยุคใหม่ พร้อมรับฟังเสียงจากประชาชน และรักษาสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับสิทธิมนุษยชน
ในบทที่ 3 นี้ เราจะพาคุณผู้ฟังไปต่อยอดถึงเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม และภูมิรัฐศาสตร์ ที่เกิดจากรั้วชายแดนไทยกัมพูชา และวิเคราะห์ว่า รั้วนี้จะเป็นเส้นแบ่ง หรือสะพานแห่งความร่วมมือในอนาคต
เราได้พูดถึงที่มาของโครงการสร้างรั้วชายแดน รวมถึงภาพจริงจากภาคสนาม วันนี้เราจะเข้าสู่บทสรุป เพื่อมองว่ารั้วชายแดนหมายถึงอะไรสำหรับประเทศไทย ในยุคที่ความมั่นคงไม่ได้มีเพียงแค่กองทัพ แต่รวมถึงเศรษฐกิจ การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ถูกต้องครับ รั้วชายแดนจึงไม่ใช่เพียงสิ่งปลูกสร้างที่ขึงด้วยลวดหนามหรือเหล็กคอนกรีต แต่มันคือภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ชาติในศตวรรษที่ 21 ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทั้งการลักลอบข้ามแดน การค้ามนุษย์ อาชญากรรมข้ามชาติ และภัยไซเบอร์ครับ
การที่ประเทศไทยลงทุนหลายร้อยล้านบาทเพื่อสร้างแนวรั้วนี้ แสดงถึงการยืนยันว่ารัฐไทยกำลังวางระบบป้องกันแบบบูรณาการ ที่เชื่อมโยงทั้งด้านกายภาพและเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน และนั่นหมายความว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แนวชายแดนของไทยจะไม่ใช่เพียงเส้นแบ่ง แต่คือแนวควบคุมที่มีระบบตรวจสอบแบบอัตโนมัติ และสามารถประสานข้อมูลกับศูนย์บัญชาการความมั่นคงกลางได้แบบเรียลไทม์
ในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ รั้วนี้ถูกมองว่าเป็นแนวป้องกันชั้นแรกที่ช่วยลดภาระให้กองกำลังภายใน เพราะเมื่อแนวชายแดนมั่นคง ก็สามารถย้ายทรัพยากรไปดูแลภัยคุกคามภายในประเทศได้มากขึ้น เช่น ปัญหายาเสพติด หรือการก่อการร้ายครับ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจ เมื่อความมั่นคง สร้างความเชื่อมั่น หลายคนอาจมองว่ารั้วคือการกั้น แต่ในแง่เศรษฐกิจมันกลับสร้างโอกาสใหม่ในระยะยาว เพราะเมื่อพื้นที่ชายแดนมีความปลอดภัยมากขึ้น นักลงทุนก็กล้าที่จะเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน
ตัวอย่างชัดคือจังหวัดสระแก้ว ที่ปัจจุบันกำลังผลักดันให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนไทยกัมพูชา หากมีรั้วที่ชัดเจน และระบบตรวจสอบที่เข้มงวด จะช่วยให้การค้าชายแดนเติบโตได้อย่างมั่นคง เพราะลดปัญหาสินค้าลักลอบและแรงงานผิดกฎหมายครับ
ตามข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ การค้าชายแดนไทยกัมพูชามีมูลค่ามากกว่า 200,000 ล้านบาทต่อปี แต่สูญเสียรายได้กว่า 20%จากการลักลอบนำเข้าและออกโดยผิดกฎหมาย ซึ่งการสร้างรั้วนี้ถูกคาดหวังว่าจะช่วยลดการรั่วไหลทางเศรษฐกิจได้อย่างน้อย 30-40% ภายใน 2 ปีแรก
และที่สำคัญคือ เมื่อมีระบบชายแดนที่ชัดเจน ธุรกิจโลจิสติกก็จะได้รับผลดีเช่นกัน เพราะจะสามารถจัดเส้นทางการขนส่งอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ลดความล่าช้า และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติที่ต้องการเข้ามาทำการค้าในพื้นที่
พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือ รั้วนี้ไม่ได้กั้นเศรษฐกิจ แต่เป็นเส้นกำหนดระเบียบใหม่ ที่จะช่วยให้เศรษฐกิจชายแดนเติบโตอย่างมีระบบมากขึ้น
มิติทางสังคม ความรู้สึกปลอดภัยและความเป็นเจ้าของแผ่นดิน
ในมุมของสังคม รั้วชายแดนได้สร้างผลกระทบที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด เพราะมันกระตุ้นให้คนในพื้นที่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของแผ่นดินมากขึ้น เมื่อมีทหารลาดตระเวนและหน่วยงานเข้ามาดูแลใกล้ชิด ชาวบ้านรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ถูกทอดทิ้งเหมือนในอดีต และเริ่มมีความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เช่นการแจ้งเบาะแสผู้ลักลอบ หรือการช่วยเฝ้าระวังพื้นที่ร่วมกัน
นี่คือสิ่งที่นักสังคมวิทยาเรียกว่า พลังของการมีส่วนร่วมครับ เพราะเมื่อประชาชนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องประเทศ พวกเขาจะไม่เพียงแต่เฝ้ามอง แต่จะลุกขึ้นมาช่วยรักษาความมั่นคงไปพร้อมกับรัฐครับ
อย่างไรก็ตาม รัฐต้องไม่ลืมว่าการสร้างรั้วคือจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดส่งของความสัมพันธ์กับชุมชน การสื่อสารที่ดี การชดเชยความเสียหาย และการเปิดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างโปร่งใส จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง
บทเรียนจากต่างประเทศ เมื่อรั้วคือยุทธศาสตร์แห่งสันติภาพ
หลายประเทศทั่วโลกมีรั้วชายแดน แต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่ใช้มันเพื่อแยก บางประเทศใช้มันเพื่อเชื่อม และรักษาสันติภาพในระยะยาว ตัวอย่างเช่นฟินแลนด์ ที่มีรั้วความยาวกว่า 1,300 กิโลเมตรติดกับรัสเซีย รั้วนี้ไม่ได้สร้างเพื่อยั่วยุ แต่เพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายและลดความเสี่ยงในสถานการณ์ความตึงเครียด หรืออินเดียกับบังกลาเทศ ที่ใช้รั้วตรวจจับอิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมการลักลอบค้าอาวุธ แต่ก็ยังเปิดช่องทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง
ในแง่นี้ ไทยเองก็กำลังเดินตามแนวคิดเดียวกันคือ ป้องกันโดยไม่ปิดกั้น ซึ่งสะท้อนวิธีคิดของกองทัพไทยยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นสันติภาพควบคู่กับความมั่นคง
พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือ ไทยกำลังสร้างรั้วแห่งสันติภาพ มากกว่ารั้วแห่งการแบ่งแยก และนี่คือสิ่งที่หลายประเทศเพื่อนบ้านให้ความสนใจ เพราะมันอาจกลายเป็นโมเดลใหม่ของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา จากความขัดแย้งสู่ความร่วมมือ
แม้ว่าไทยและกัมพูชาจะมีประวัติความขัดแย้งยาวนาน แต่ในช่วงปี 2568 เป็นต้นมา ทั้งสองประเทศเริ่มหันหน้ามาหารือกันมากขึ้นในกรอบคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC
ปัจจุบันมีการตั้งเป้าให้ปี 2567 เป็นปีที่ทั้งสองฝ่ายจะสามารถปักปันเขตแดนเสร็จสมบูรณ์ ครอบคลุมกว่า 100%ของแนวชายแดนทั้งหมด เพื่อให้ประชาชนสองประเทศอยู่ร่วมกันอย่างสงบและมั่นคง
และที่สำคัญคือ ฝั่งกัมพูชาเองก็เริ่มมีแนวคิดสร้างรั้วฝั่งของตนเอง เพื่อควบคุมการลักลอบเข้าเมืองจากไทยเช่นกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจร่วมกันว่า ความมั่นคงไม่ใช่เกมศูนย์ แต่เป็นผลประโยชน์ร่วมของทั้งสองประเทศครับ
นี่คือก้าวสำคัญของภูมิภาคอาเซียน ที่เริ่มหันมาสร้างชายแดนแห่งความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้ง ซึ่งจะส่งผลดีต่อทั้งการค้า การท่องเที่ยว และการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาว
ภาพอนาคต Smart Border ไทย และบทบาทของประชาชน
ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า
ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุค Smart Border เต็มรูปแบบ ซึ่งจะเชื่อมข้อมูลทุกด่านตรวจคนเข้าเมือง ระบบเรดาร์และกล้อง AI เข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์
นั่นหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวบริเวณชายแดน จะถูกตรวจจับได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นคน รถ หรือสินค้าต้องสงสัย โดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนกำลังพลมากเหมือนในอดีตครับ
และถ้ามองให้ไกลกว่านั้น รั้วชายแดนของไทยอาจถูกยกระดับเป็นแนวป้องกันข้อมูลด้วยเพราะภัยคุกคามยุคใหม่ ไม่ได้มาจากคนข้ามแดนเท่านั้น แต่รวมถึงภัยไซเบอร์ที่สามารถโจมตีระบบสื่อสารของหน่วยความมั่นคงได้เช่นกัน ดังนั้นบทบาทของประชาชนในยุคต่อไป คือการเป็นหูตาแห่งชาติที่ช่วยรายงานความผิดปกติ และร่วมดูแลความมั่นคงในชุมชนของตัวเอง เพราะไม่มีรั้วใดแข็งแรงไปกว่ารั้วใจของคนไทยที่รักและหวงแหนแผ่นดิน
เส้นแบ่งที่รวมใจ
สุดท้ายแล้ว รั้วชายแดนจะเป็นเพียงเหล็กกับลวด หรือจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและสันติภาพ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างไร ถ้าเราใช้เพื่อป้องกันและรักษาความสงบ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ประเทศปลอดภัย แต่ถ้าเราใช้เพื่อกีดกันและแสดงอำนาจ มันก็อาจจะกลายเป็นกำแพงแห่งความขัดแย้งได้ในอนาคต
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เจตนารมณ์ของชาติที่ต้องยึดมั่นในสันติภาพ ความร่วมมือ และความยุติธรรม เพื่อให้รั้วชายแดนไทยเป็นเครื่องยืนยันว่าแผ่นดินนี้คือบ้านของคนไทยทุกคน
และทุกครั้งที่สายลมพัดผ่านแนวรั้ว มันไม่ได้แค่กระทบกับเสาเหล็กหรือแผ่นลวดหนาม แต่มันคือเสียงสะท้อนของความภาคภูมิใจ ที่เรายังคงยืนหยัดบนแผ่นดินของเราเอง
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของกองทัพไทย เดินหน้าสร้างรั้วชายแดน ปกป้องคนไทย ที่เราได้นำมาวิเคราะห์ให้คุณฟังในวันนี้ครับ
อย่าลืมติดตามรายการคุยโลกวันนี้กับเราได้ทุกวัน เพื่อมองโลกอย่างเข้าใจ รอบด้าน และมีข้อมูลเชิงลึกจากทั่วโลก
ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ปลอดภัยและภูมิใจในความเป็นคนไทย
สวัสดีครับ